โอเคครับ ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องผู้นำเซียนหวนพิภพนะครับ ตอนที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบหก นะครับ โอเคก็ถ้าใครชอบเรื่องนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลย ขอบคุณเพจผู้แปล เพจเทพเซียนหนูอยากแปล ถ้าใครอยากไปอ่านเองหรืออยากไปกดติดตามแฟนเพจพี่เขา ผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจพี่เขาไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว เสร็จแล้วหรือยังล่ะ คืนนี้ฉันพร้อมที่จะจัดงานเลี้ยงฉลองแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีไหมล่ะ นี่เขาคือเย่เชียนงั้นเหรอ ฉันคือเย่เชียน ดูเหมือนว่านายจะเป็นคนจับเหาฉีสินะ ถูกต้องแล้วครับ แล้วเหาฉีกับคนอื่นล่ะ ไอเด็กโง่นั่นฉันจับมันแก้ผ้า แล้วมัดมันไว้ที่ป่าหลังสนามน่ะ ดูเหมือนว่านายจะมีความสุขมากสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่นายเป็นคนโง่จริงดิ แน่นอนว่าฉันมีความสุข ไอเด็กนั่นมันร้องไห้ในตอนที่ฉันจับมัน แล้วมันก็ตะโกนว่า เย่เชียนไม่ปล่อยคุณไป ออกมาด้วยแหละ ฉันเลยขำแทบตาย <laughs> พวกแกหัวเราะฉัน แกคิดว่าเย่เชียนเป็นฮีโร่จริงๆงั้นเหรอ นี่มันทำให้ฉันโกรธมาก ฉันอยากจะไปด่าคนพาลพวกนั้น ที่ผ่านมาเขาทำอะไรอยู่ หากเขาได้รับบาดเจ็บจะทำอย่างไร เขามีสีหน้าที่ไม่สู้ดี ถ้าตบสักครั้งสองครั้ง เย่เชียนมันจะไปทนได้อย่างไรกันล่ะ เอ่ม ขอพูดแทรกหน่อยละกัน นี่แกพูดเสร็จแล้วหรือยัง ฉันคุยเสร็จแล้ว แกมีอะไรล่ะ ถ้าเสร็จแล้ว ฉันก็จะส่งแกไปนรกยังไงล่ะ แม้ว่านายจะดื้อด้าน แต่เฮาฉีกำลังรอฉันอยู่ ฉันจะลงโทษนายแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ย่า เป็นเวลาหนึ่งเดือน นี่มันยังเป็นมนุษย์อยู่อย่างนั้นเหรอ ถึงตาแกแล้วล่ะ แกจะเป็นคนทำเอง หรือจะให้ฉันทำให้ แย่ละสิ เอ่อ ดูเหมือนว่าฉันต้องการความช่วยเหลือ ไม่ไม่ไม่ อย่าเข้ามา ฉันจะไม่หยาบคายกับนายอีก คุณสามารถเชื่อฉันได้ และฉันจะตอบแทนคุณ ไม่ต้องกังวล ฉันจะปล่อยนายไป ฮะ อะไรวะเนี่ย แปะ ฮะ นี่มัน เอ๊ะ เอิ่ม นี่น้องชายของนายค่อนข้างใหญ่ไม่แปลกที่ผู้หญิงของนายถึงได้ทิ้งนายไป แกพูดอะไร อื้อ เล็กมากไม่แปลกใจเลยเดี๋ยววันนี้ฉันจะรักษาให้นายเอง ย่า ตอนนี้นายหายแล้วแหละ ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว แต่ฉันกลับคิดว่าน้องชายของเขาจะไม่สามารถใช้งานได้อีก ฉันจำได้ว่านายเปลืองผ้าและผูกมัดเชือกเก่งสินะ หรือนายจะแก้ผ้าแล้วนอนที่โรงเรียนดีล่ะ อย่า อย่านะ ฉันไม่มีอะไรจะพูดอย่าทำอะไรฉันเลยฉันยังเด็กอยู่เลยนะอย่าทำฉันนะ <laughs> กลัวแล้ว โอ้โห แก้ผ้าใช่ไหมได้ ฉันจะทำเองไม่ต้องรบกวนนายหรอก อย่าทำแบบนี้สิพวกเราเป็นเพื่อนกันนะ พี่เย่เอ้ยพี่ใหญ่เย่ฉันยังต้องสืบสกุลปล่อยฉันไปเถอะนะ เป็นเรื่องที่ดีที่นายรู้ว่าตัวเองคิดผิดนายสามารถปรับปรุงตัวเองได้นะ แต่เพื่อเป็นการชดเชยให้นาย นายจะปล่อยฉันไปงั้นเหรอ เปล่าฉันแค่ปล่อยให้พวกเขาจัดการนาย นี่นายกำลังสับสนอยู่เหรอ ใครตีเขาเบา ฉันจะจัดการมันซะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ลุยเลยพวกเราจัดการมันเลยย่า เต็มที่ ฮ่า หูฉีรอฉันก่อนนะณที่แห่งหนึ่ง นายบอกหัวหน้าจะดีกว่าเราจะทำอย่างไรถ้าเราสามารถหาผู้หญิงได้ นั่นสินะ เราจะจัดการกับเขายังไงดี นี่มันก็ดึกแล้ว ย่า พี่ชายสองคนช่วยปล่อยฉันไปได้ไหมร่างกายที่ใหญ่โตของคุณมันขวางทางฉันน่ะ ฮะใครพูดวะ ฮะ นี่มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เราสองคนไม่ทันได้รู้ตัวทีณสนามโรงเรียน พวกมึงจะทำอะไร รีบมาช่วยเลยเว้ย พวกนายหยุดได้แล้วเย่เชียนมันไปแล้ว เอ่มเตะเพลินไปหน่อยครับโทษทีครับลูกพี่ นี่พวกแกมาดึงฉันออกไปหน่อย หัวหน้าเสื้อผ้าของคุณมันขาดหมดแล้วอีกอย่างมันไม่ง่ายเลยที่จะออกแรงดึงเพราะมันฝังลึกมาก ฮะอะไรนะ แกว่าไงนะ ไหนลองพูดอีกทีสิ หัวหน้าครับ ความจริงคือ เราสามารถดึงคุณออกมาได้ แต่ว่า น้องชายของคุณมัน น้องชายของคุณมัน พวกแกกล้าหัวเราะฉันเหรอ ถ้าฉันลุกขึ้นไปได้แล้วก็ ฉันจะฆ่าพวกแก อืม ไม่ไม่ต้องกังวลครับพี่ใหญ่ ที่เราหัวเราะเป็นเพราะว่า เขาทำให้น้องชายพี่มันตื่นน่ะ เย่เชียนแกนะแก ฉันจะมีวันให้อภัยแก ใครก็ได้ไปเอาผ้ามาให้ฉันหน่อย พี่ใหญ่นี่เป็นสมบัติที่ฉันสะสมมานาน ฉันหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินกับมันนะ ขอบคุณ ฉันจะตอบแทนนายในอนาคต โอ้ ดูเหมือนมันจะมีปฏิกิริยานะ อาจารย์ สมกับเป็นพี่ใหญ่จริงๆ ใหญ่ขนาดนั้น ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อย่าทำตัวไร้สาระ เร็วๆเข้า รีบมาช่วยฉันเร็ว เอ่ม เอาล่ะ แกเตรียมตัวคุกเข่าต่อหน้าฉันได้เลย ย่า มับ นี่มัน นี่มันอะไรกัน พวกแกสองคนต้องการจะตายแบบไหนล่ะ <laughs> น้องชายอย่าทำฉันเลย ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันขอโทษ งั้นเหรอ อ้า ช่วยด้วย โดนฝังลึกขนาดนั้น คนธรรมดาไม่มีทางที่สามารถดึงออกได้หรอก นี่ทุกคน ฉันจะนับหนึ่งสองสามแล้วดึงพร้อมกัน โอเคนะ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ อี อ่ะอ่ะโอ้ย พวกแกอยู่เดี๋ยวนี้นะเว้ย ใครมันเป็นคนคิดวิธีนี้ คนพวกนี้มันบ้าหรือเปล่า โย่ เล่นชักเกย่อกันงั้นเหรอ ฮะ เสียงนี้มัน ให้ฉันช่วยไหม นี่นายจะกลับมาทำไมอีก เย่เชียน ปล่อยฉันไปเถอะ ปล่อยแกงั้นเหรอ นายคงอยากจะนอนลงบนพื้นดินสินะ นี่แก ช่างมันเถอะ เดี๋ยวฉันจะช่วยนายออกมาจากพื้นดินให้กันแล้วกัน หูฉี นายสามารถยืนได้หรือยัง ไม่เป็นไรพี่เย่ พี่ไปเคลียร์ปัญหาของพี่เถอะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ใจเย็น ใจเย็น พอดีว่าขาและเท้าของฉันไม่ค่อยดี ช่วยรอหน่อยนะ ไม่จริง ย่า นี่พี่ชายฉันขอโทษที่ทำให้พี่ชายต้องเป็นแบบนี้ นายคงจะทรมานแย่เลย ช่างมันเถอะว่าแต่ฉันขอบุหรี่หน่อยจะได้ไหม ได้สิพี่ชาย พี่ชายคุณเห็นไฟวิเศษนี่ไหม ไฟวิเศษอะไรกัน ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่อยากจะบอกกับคุณเรื่องการเคลื่อนไหวนิดหน่อย ดูไฟเช็คนี่สิทำไมไฟเช็คมันมีอะไร ไฟนี้เอาไว้ย่างไก่ ฮะ นี่มัน อ้า น้องชายฉัน น้องชายฉัน ใครก็ได้ช่วยฉันหน่อย ว้าว มันสุดยอดมาก ไอ้พวกโง่มาช่วยฉันก่อน ลูกพี่ไม่ต้องห่วง พวกเรามาช่วยแล้ว โอ้เฮ้ยเอ้ย ช่วยฉันด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าหมูฉีนางคงจะรู้สึกสบายใจแล้วสินะ พี่เชียร์นี่มันน่าทึ่งมาก แน่นอนครับพี่ ไอ้สกุลเย่ เรื่องนี้มันคงไม่จบง่ายๆหรอก ฮะ พวกนายทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ฉันอุตส่าห์ปล่อยพวกนายไปแล้วแท้ๆ ไม่นะ ไม่ไหวแล้ว เย่เชียร์นายช่วยกลับไปสักทีเถอะ ฉันขอร้อง ต่อไปก็อย่ามายุ่งกับฉันอีก เฮ้อ เมื่อกี้มันอะไรกัน อย่าอย่าบอกนะว่าเมื่อกี้คือฮาคิราชันอย่างนั้นเหรอ หมอนี่มันเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติของราชันงั้นเหรอ อืม ไม่ไม่ไม่น่าใช่นะครับ ก็ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ผมสอบ ก็ผมสอบสอบสอบเสร็จผมเคลียร์งานเรียบร้อยผมก็จะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็ <laughs> รอไปหน่อยละกัน โอเคก็ถ้ามีอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ